บ้านพักริมน้ำผัดไทยห้อยขาแม่ดาวเรืองนะครับเดี๋ยวจะเดินเดินผมจะเดินลงไปสำรวจข้างล่างนะครับ ว่ามีห้องพักแบบไหนกันบ้างนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดิน
ฝากลงขายให้ด้วยนะ
ครับ
ฝากลงขายบ้าน
อ๋ออ๋อขายเลยนะครับนี่ฮะจะขายทำไมล่ะนี่บ้านพักเนี่ยฮะ อ่ะ
ไม่อยู่แล้วเบื่อเมืองไทย
โอ้ยจะเบื่อทำไมอ่ะ เจ้าของบ้านบอกว่าฝากขายด้วยครับคุณผู้ชมเอาใครอยากจะได้บ้านพักมาเลยครับ ตรงนี้แหละ ผัดไทยห้อยขา ผัดไทยห้อยขาบ้านพักแม่ดาวเรืองนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่บรรยากาศดีทีเดียวเนี่ยผมพาเดินลงมาไม่ค้าไม่รู้ว่าแซวเล่นๆหรือขายจริง ๆ เมื่อสักครู่นี้ บอกว่าฝากขายบ้านนะครับ อ่าผมเดินลงมาข้างล่างนะครับ คุณผู้ชมครับ โอ้มีก้อนหินขนาดใหญ่นะครับข้างบนสวยงามมากนะครับ อ่าผมเดินลงมาข้างล่างนะครับ ข้างล่างเดี๋ยวมาดูกันว่ามี มีบ้านพัก อ่าตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำตรงนี้ อ๋อบ้านพักตรงนั้นเห็นแล้วนะครับ อันหนึ่งนะ ตรงนี้ก็เป็นห้องพักนะครับ หมายเลขหมายเลขสองตรงนี้ห้องพักนะครับ อ๋อที่เรานั่งอยู่ข้างบนนะครับ ข้างล่างมันก็คือ ห้องพักนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ห้องพักเออบรรยากาศดีครับคุณผู้ชม ก็มีที่นั่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินออกมาชมบรรยากาศ ชมวิวกันตรงนี้นะครับ ด้านหลังบ้านพักแม่ดาวเรือง ผัดไทยห้อยขานะครับ ด้านหลังก็จะเป็น หนองน้ำนะครับ คุณผู้ชมครับนี่ครับ ซึ่งก็สวยงามทีเดียว หนองน้ำบริเวณนี้นะครับ สวยงามนะครับ คุณผู้ชม ตรงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านโน้นก็คือ อ่าผาพญากูปรีนะครับ หรือว่าทางขึ้นช่องสะงำนะครับ เห็นภูเขานะครับ คุณผู้ชมครับ เห็นภูเขาแล้วก็ช่องสะงำนะครับ อ่า มีคนนั่งอยู่ข้างบนนะครับ คุณผู้ชม อ่ามีมีคนนั่งอยู่ข้างบนโน่นนะครับ เห็น เห็นเป็นคนนั่งกินอะไรอยู่ข้างบนครับ คุณผู้ชมครับ อ่านี่ครับ สวยงามจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับนี่ ตรงโน้นคือผาพญากูปรีหรือทางขึ้นช่องสะงำนะครับ คุณผู้ชมนี่ สวยงามจริง ๆ ครับบริเวณนี้ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ การรีวิวจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ